กระทรวงศึกษาธิการงดจัดกิจกรรมงานวันเด็ก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายธนูขวัญเดช รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยภายหลังจากที่มีการประชุมคณะกรรมการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าที่ประชุมได้รับทราบคำสั่งกระทรวงศึกษาธิการเรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานคณะกรรมการ มีรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นรองประธานคณะกรรมการ มาจากหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงาน องค์กรเอกชน มูลนิธิต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชน โดยสำนักอำนวยการ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นฝ่ายเลขานุการ ซึ่งการประชุมครั้งนี้เป็นครั้งแรกของคณะกรรมการจัดงาน สำหรับการจัดงานวันเด็กในปีที่ผ่านมางดจัดกิจกรรมการจัดงาน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แต่ยังคงมีกิจกรรมจัดส่งโล่รางวัลเกียรติบัตร และของที่ระลึกให้แก่เด็กและเยาวชนดีเด่น เด็กและเยาวชนดีเด่นที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ สำหรับวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันเสาร์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประชุมมีมติจะไม่จัดกิจกรรมที่กระทรวงศึกษาธิการในลักษณะงานมหกรรม แต่จะจัดผ่านระบบออนไลน์ เพื่อให้เด็กและเยาวชนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆได้ นอกจากนี้ในส่วนของกิจกรรมการนำเด็กและเยาวชนดีเด่น ห้าร้อยหกสิบสี่ ราย รวมทั้งเด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ สองร้อยยี่สิบห้า ราย เข้าเยี่ยมคารวะพร้อมรับโอวาทจากนายกรัฐมนตรี และรับโล่จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนั้น ขณะนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการพิจารณาคัดเลือกและตรวจสอบความถูกต้อง ซึ่งจะพยายามให้เด็กและเยาวชนทั้ง เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ราย ได้เข้าร่วมกิจกรรม เข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรี ภายใต้มาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด